สวยกว่า
เสื้อตัวเท่าไหร่คะ
ร้อยจ้า ลองดูไหมอะพี่ลองเทียบดูไหมแต่มันน่าจะตึงอะมันจะใส่ไม่สบาย
น้องขาขอสีเหลืองกับสีดำ
สีดำ
อืมตัวนี้ใหญ่ขอโทษนะคะ
ตัวละร้อยสองตัวร้อยแปดสิบไปเลยพี่
วางได้ไหมคะ สองตัวเท่าไหร่นะ
ร้อยแปดจ้ะ
ตัวละร้อย
ตัวละเก้าสิบบาทอะ
ตกตัวละเก้าสิบ
อยากขายอยากขาย
สวยอ่ะ สวยทั้งสองตัวเลย ไซส์ L
เป็นเสื้อใหม่นะคะ
เดี๋ยวให้เขาขายก่อน อันนี้สวย
แปดสิบจ้า มีทั้งเสื้อสโมสรเบสบอลก็มีนะคะ
อืมกระเป๋าน่าใช้อ่ะ อันนี้ใบเท่าไหร่คะ
ตัวนี้เหรอคะขออนุญาตนะคะ ตัวนี้สี่สิบบาทจ้ะ
อันนี้สี่สิบบาทเป็นกระเป๋านะคะ น่ารักมากเลย นี่ค่ะ เอา เอานี่ลูกหนึ่งค่ะ ลดได้ไหม อันนี้เท่าไหร่คะ
ขออนุญาตนะคะ ตัวนี้แปดสิบบาทจ้ะ
เป็นผ้า
แกะดูได้เลยค่ะพี่
อันนี้ตัวหนึ่งด้วย เป็นผ้าเช็ดตัวนะคะ ผ้าเช็ดตัวใช่ไหมคะ
เปิดดูได้เลยนะคะ มันไม่ซีนปะ ตอนนี้อะค่ะ ขออนุญาตนะคะห้าสิบบาทแล้วกันค่ะพี่
อันนี้ใบละห้าสิบ
คือมันเป็นงานญี่ปุ่นค่ะพี่มีเกรดมันตามยี่ห้อตามแบรนด์มันด้วยค่ะ
น่ารักอ่ะ อืม น่ารักอ่ะ โอ้ เนี่ยแต่ที่เราอยากได้สะพาย
ก่อนได้นะจ๊ะเสื้อตัวละร้อยเลยจ้ะสองตัวร้อยแปดสิบค่ะ
อันนี้ใบเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
เป็นเป็นกระเป๋าแบบไหนอะเนี่ย
ทำไมงั้นเดี๋ยว
อันนี้หมวก แชมเปี้ยน หมวกแชมเปี้ยนนะคะเนี่ย ใบเท่าไหร่คะหมวกแชมเปี้ยน
นะหมวกใบห้าสิบค่ะ ของแชมเปี้ยน
ใบละห้าสิบบาท ไม่เอี่ยมเลยค่ะ ยังไม่ได้ใช้เลย เดี๋ยวเอาอ่ะ อันเนี้ย
นี่ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวเผื่อมาให้บอกคะ
อันนี้เป็นกระเป๋านะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ยังมีป้ายใหม่เอี่ยมเลยค่ะ เพิ่งจะแกะออกมา อันนี้ใบเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทจ้า
เอาค่ะ เท่ดี
มีใบเดียวด้วยนะ
อืม เท่ดี
ยี่สิบบาทจ้า
ขอโทษนะคะ ตัวนี้สี่ร้อยสวยนะ สี่ร้อยบาท รถเก๋งในราคาสี่ร้อย อันนี้สี่ร้อยใช่ไหมคะ ราคาลดได้ไหมคะเนี่ย อ๋อ ต้องถามน้ำ อ๋อ น้ำ นี่กันดั้ม บันไดด้วย ร้อยห้าสิบบาท เป็นสินค้ามือสอง มีกล่องนะ ตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันมี อันนี้ราคาเท่าไหร่ตามกล่องนี้ราคา อ๋อ ของบันไดเหมือนกัน แต่ก็ไม่เข้าใจ อ๋อ ต้องไปประกอบเองอ่ะ อันนี้ต้องไปประกอบเอง นี่สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ มาเวล นี่เป็นหุ่น
อ่าไอตัวไอนี้มันชอบหลุด
อืม ตัวนี้ห้าร้อยบาท เยอะมากเลยอ่ะ เพิ่มซอยนี้อีกทั้งซอยเลย โงกุลตัวเท่าไหร่คะ
โงกุลในแพ็คใช่ไหมครับ หรือในกล่อง
ใช่ ในกล่องค่ะ
กล่องห้าร้อยห้าสิบครับผม ในแพ็คเจ็ดร้อย
ค่ะ เป็นของแรเหรอ
งานอ่าแบรนด์เพสโต้ครับทั้งสอง
อืม
งานญี่ปุ่น ตัวนี้สี่ร้อยครับไม่มีไม่มีตะบอง
อืม ไม่มีกระบอง นี่เป็นบรรยากาศในตลาดคลองถมนะคะ ซึ่งขยายออกมาอีกซอยหนึ่งค่ะ ของกินของใช้ เยอะๆ ที่ราคาจับต้องได้ คนเยอะมาก ร้านค้าก็เยอะขึ้น รถเด็กเล่นก็มี โงกุลนี่กล่องเท่าไหร่คะ พี่คะ โงกุลกล่องเท่าไหร่คะ ขายเป็นคู่ใช่ไหมคะ คู่ละพันแปดร้อยโงกุล เขาขายเป็นคู่อะ ขอดูหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ อ๋อ มีรถจักรยาน เอ้ย มีรถมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านใน เหมือนในรูปเนี่ย ก้อนบอล สวย ชินจังกล่องเท่าไหร่คะ
สี่ร้อยห้าสิบครับ
อ๋อ สี่ร้อยห้าสิบเหรอเธอ
ไม่ยากหรอก คน ซื้อกันเยอะ
น่ารัก
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ก็สี่สิบบาทครับ สี่สิบบาท
ทั้งชุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่มันเป็นอะไรอ่ะ เป็นพลาสติกอ่ะ สี่สิบบาทมัน
สนุปปี้มีเยอะอยู่นะครับ
เป็นพลาสติกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นของสะสมของสนุปปี้ครับ
อืม
นี่ครับ มีเรือ มีรถ เครื่องบิน
อันนี้เป็นรูปเรือ
มีจักรยาน
สี่สิบบาทเหมือนกัน
ผมไม่แกะ เอาไปไม่กล้าแกะ เพราะว่าพอพี่เสียบค่อยกล้าเอาไปกล้าเอาไปไม่กล้า
อืม ที่นี่พื้นถนนเขาก็ทำใหม่หมดเลยนะ ปรับพื้นใหม่หมดเลยอ่ะ ให้ ทั้งซอยเลย ซอยใหม่ ซอยอยู่ติดกับซอยแรก
ได้ครับสอบถามได้นะ
ดูได้ครับซอยมีกล่องนะครับ มีกล่องนะครับ เปิดติดครับล้างหานไม่เกลือ เล่นได้ ผมลองเล่นแล้ว
ใส่ทานข้าวไว้
ห้าสิบบาท
เจมส์ ครับ สลับการ์ดมึงไม่ดูด้านเลยเหรอครับ
ครับว่าไง สองร้อยห้าสิบ เอาไหมไม่ได้ครับจะแพงกว่า
เปโกะตัวเท่าไหร่คะ น้องคะ เปโกะตัวเท่าไหร่คะ แปดร้อยนะคะ มีกล่องด้วย แปดร้อยบาท ตัวละห้าสิบบาท ซอยนี้อีกข้างใน นี่เป็นหุ่นยนต์โบราณทั้งนั้นเลยค่ะ เยอะมากค่ะ ยุคเก้าศูนย์ ว้าว ตัวนั้นใหญ่มาก นุ่นใหญ่มากเลย นั่นราคาห้าพันใช่ไหมคะ ห้าพันบาท สวยมากมาย นี่ก็สวย
โอ้ยบัซไลท์เยียร์
คนเยอะมากเลย ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะ ลำโพงโดเรมอนเท่าไหร่คะ
สามร้อยห้าสิบครับ
อืม
ไฟฟ้า
อ๋อใช่
ต้องเชื่อมต่อ
สามร้อยห้าสิบ เยอะมาก คิว พี ตัวเบลเลอร์เลย มาจะมาซื้อลูกชิ้นของป้าตุ๊กเจ้าเก่านะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ลูกชิ้นเขาอร่อยมาก เอาลูกชิ้นหกไม้ค่ะ หกไม้ แยกน้ำจิ้มค่ะ
อร่อยแน่นอนจ้า ลูกชิ้นหมูปิ้งป้าตุ๊กเจ้าเก่าภูเขาทองมาแล้วค่ะ
ยังราคาสิบบาทเหมือนเดิมเหรอคะ
อร่อยแน่นอนจ้า ลูกชิ้นหมูปิ้งป้าตุ๊กเจ้าเก่าภูเขาทองมาแล้วค่ะ อร่อยแน่นอนจ้า ลูกชิ้นหมูปิ้งป้าตุ๊กเจ้าเก่าภูเขาทองมาแล้วค่ะ อร่อยแน่นอนจ้าลูกชิ้นหมูปิ้งป้าตุ๊ก
ค่ะ อร่อยมากเลย ลูกชิ้นเจ้านี้ ป้าตุ๊ก นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เวลาหกโมงเย็นนะคะ ตอนนี้เวลาหกโมงเย็นเราก็มาถึงตลาดคลองถมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเสื้อวงขายค่ะ สวยๆนั่นเลยค่ะ สำหรับคนที่ชอบสินค้ามือสองนะคะ ก็จะมากันที่นี่นะคะ ตรงนี้มันเป็นปากซอยนะคะ ที่จะเข้าไปในซอยนี้ก็จะมีสินค้ามือสอง มีเป็น figure มือหนึ่งและมือสองค่ะ เราสามารถมาจัดหาซื้อได้ที่นี่นะคะ สินค้าก็จะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะคะ บางคนก็ซื้อไปเก็บเพื่อสะสมเป็นของที่ บางคนก็จะเก็บเพื่อสะสม บางคนก็เอาไปขายต่อในราคาที่พอจับต้องได้ เป็น figure รุ่นเก่าๆที่หาจับยากน่ารักเลยการเดินทางก็ง่ายนะคะ ที่จะไปตลาดนัดคลองถมค่ะ เพราะว่าจะขึ้นรถสายหนึ่งไปก็จะไปถึงตลาดนัดคลองถมได้เลย ขึ้นจาก Charoen Krung หนึ่งนะคะ ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีก็ถึงแล้วค่ะ แนะนำให้มาเที่ยวที่ตลาดนัดคลองถมกันนะคะ มาได้ราคาถูกค่ะ เดินทางก็สะดวกค่ะ